เขมรส่งสัญญาณเสริมกำลังเตรียมปะทะรอบ 3 ล่าสุด จู่ๆฝั่งเขมรก็ลุกขึ้นมาขยับเขยื้อนกำลังทหารแถวเขาพระวิหาร แถมยังมีการขนไม้ขนปูนไปเสริมฐานทัพตัวเองอีกต่างหาก ที่เจ็บใจคือดันไปปิดทางขึ้นปราสาทฝั่งตัวเองซะงั้น เหมือนจะท้าทายกันชัดๆ พอไทยเราขยับบ้าง ก็ดันไปร้องห่มร้องไห้ฟ้องชาวโลก หาว่าเราไปรังแก ทั้งที่ตัวเองนั่นแหละที่ชอบตอดเล็กตอดน้อยอยู่ตลอดเวลา
เอาอีกแล้วเหรอเนี่ย ชอบทำตัวมีปัญหาจริง
เรื่องของเรื่องคือ ตอนนี้ที่แถวเขาพระวิหารจังหวัดศรีสะเกษมันไม่ได้สงบอย่างที่คิดนะ ทหารฝั่งนู้นเขาเริ่มมีการปรับปรุงฐานที่มั่นกันแบบโจ่งแจ้งเลย มีคนเห็นรถไถขนไม้ ขนแผ่นปูนเข้าไปตรงช่องตาเฒ่า เหมือนกับจะสร้างป้อมสร้างค่ายให้แข็งแรงกว่าเดิมเยอะเลยล่ะ
ขนเข้าไปทำไมเยอะแยะในพื้นที่แบบนั้น
ก็กล้าจะตั้งป้อมถาวรนั่นแหละ แถมยังมีการเคลื่อนกำลังพล พร้อมกระเป๋าสัมภาระพรุงพรังจากโคปุระที่หนึ่งลงมาตรงช่องบันไดหักอีก ดูแล้วมันไม่ใช่แค่การเดินยามปกติแน่ๆ แต่นี่คือการเสริมกำลังชัดเจน แล้วที่น่าหมั่นไส้ที่สุดคือ การที่เขาไปอุดทางขึ้นปราสาทตรงช่องบันไดหักฝั่งเขาเอง เพื่อไม่ให้คนขึ้นไปได้ เหมือนกะจะกักพื้นที่ไว้คนเดียว ทั้งที่มันเป็นพื้นที่ที่ยังมีประเด็นกันอยู่
นิสัยเดิมๆ ไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ
มาดูฝั่งทะเลบ้าง ตรงบ้านหัดเล็กจังหวัดตราด นี่ก็อีกเรื่องที่น่าประณาม คือก่อนหน้านี้พวกนี้แอบไปสร้างเขื่อนดักตะกอนยื่นล้ำเข้ามาในทะเลบ้านเรา ผลที่ตามมาคืออะไรล่ะ มันทำให้น้ำเปลี่ยนทิศแล้วมากัดเซาะชายฝั่งทางฝั่งไทยจนพังเสียหายไปหมด
แล้วเขายอมรื้อออกไปหรือยัง
ตอนแรกก็ทำเป็นทองไม่รู้ร้อนนะ แต่พอเจอกองทัพเรือไทยเรากดดันหนักๆเข้า สุดท้ายก็ต้องยอมถอย ส่งรถแบ็คโฮมาสองคัน เพื่อรื้อเขื่อนนั่นทิ้ง แต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะ เคยรื้อไปทีนึงแล้ว แต่ทำเป็นรื้อแค่จึ๋งเดียวแล้วเนียนหยุดไป รอบนี้พอเราเอาจริงถึงได้ยอมรื้อเพิ่ม แต่ก็ต้องเฝ้าดูกันให้ดี เพราะพวกนี้ไว้ใจยากชอบเล่นแง่ตลอดเวลา
ต้องให้คนจริงแบบทหารเรือไทยจัดการถึงจะอยู่หมัด
ที่น่าตลกปนสมเพชคือกระทรวงต่างประเทศของเขมร ดันไปออกแถลงการณ์ประท้วงไทยในเวทีโลกเฉยเลยนะ เขาหาว่าไทยเราไปยึดครองดินแดนเขาตั้ง 12 จุดใน 4 จังหวัด ไล่มาตั้งแต่บันเตียเมียนเจย โพธิ์สัตว์ พระวิหาร ไปจนถึงอุดรมีชัย คิดดูดิ กล้าดียังไงมาหาว่าเราละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศกับอนุสัญญาเจนีวา
ฟังแล้วเหลือเชื่อจริงๆ กล้าพูดออกมาได้ยังไง
เขากล่าวหาว่าเราไปรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างของชาวบ้านเขาบ้างล่ะ หาว่าเราพยายามเปลี่ยนสภาพพื้นที่เพื่อโกงเขตแดนบ้างล่ะ แถมยังมีการมาสั่งให้เราถอนทหารกับอาวุธออกไปเดี๋ยวนี้ แล้วยังทำเป็นขู่ว่าจะไปฟ้องหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้ทั่วโลกเลยนะ
นี่มันตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จชัด
ถ้าจะให้วิเคราะห์กันแบบเห็นภาพเลยนะ แผนของพวกนี้คือการใช้หน้าซื่อใจคดเข้าสู้ พยายามขยับขยายพื้นที่ในความจริงไปเรื่อยๆ พอทางเราเข้าไประงับเหตุ หรือทำตามหน้าที่เพื่อป้องกันอธิปไตย ก็จะใช้จุดนี้ไปร้องเรียนว่าโดนรังแก เพื่อเรียกร้องความสงสารจากนานาชาติ ทั้งที่ความจริงแล้วตอนนี้ไทยเราคุมพื้นที่จากการสู้รบไว้ได้ถึง 158.4 ตารางกิโลเมตร ซึ่งเราทำไปเพื่อความมั่นคงของเราเอง เพราะถ้าเราปล่อยไว้ พวกนี้ก็คงจะตอดเข้ามาในเมืองเราแน่
เราก็ต้องรักษาพื้นที่ของเราไว้ให้ดีที่สุดนั่นแหละ
ดูเอาเถอะ ฝั่งนั้นเขาพยายามจะเปลี่ยนความจริงทุกอย่างเพื่อสร้างความได้เปรียบให้ตัวเอง แต่ไทยเราไม่ได้โง่นะ ทหารพรานและทหารหลักของเรายังเฝ้าระวังสุดความสามารถ โดยเฉพาะตามจุดยุทธศาสตร์สำคัญสำคัญบนเนินเขาพระวิหาร ที่ฝั่งนู้นเขายังพยายามจะยึดครองอยู่ เราต้องจับตาดูทุกฝีก้าว เพราะพวกนี้ชอบฉวยโอกาสตอนที่เราเผลอ
เห็นด้วยเลย เราต้องไม่ยอมเสียเปรียบพวกชอบฉวยโอกาสแบบนี้
สรุปง่ายๆ คือ ตอนนี้เขมรกำลังเล่นเกมสองหน้า หน้าหนึ่งคือเสริมกำลังทหารทำท่าจะสู้ แต่อีกหน้าหนึ่งคือทำตัวเป็นผู้ถูกกระทำไปฟ้องคนอื่นทั่วโลก ความจริงมันเห็นเห็นกันอยู่ว่าใครกันแน่ที่ล้ำเส้น ใครกันแน่ที่มาสร้างเขื่อนทำลายธรรมชาติบ้านคนอื่น เราคนไทยต้องสามัคคีกันไว้ อย่าไปหลงกลคำโกหกพวกนั้น
จริงที่สุด ข้อมูลพวกนี้คนไทยต้องรู้เท่าทันไว้
เรื่องราวนี้ยังไม่จบง่ายๆ แน่ ใครที่อยากรู้ว่าฝั่งนู้นจะเล่นไม้ไหนต่อ หรือไทยเราจะมีมาตรการตอบโต้ที่เด็ดขาดยังไงอีก อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดข่าวสำคัญแบบนี้ เราสองคน แมน และแพรว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ